สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่าน ไปเที่ยวชม หมู่บ้าน ตามแนวตะเข็บชายแดนไทย-กัมพูชานะครับ เริ่มต้นที่ บ้านภูมิสรอนครับ ซึ่งบ้านภูมิสรอนนี้นะครับ อยู่ ชายแดนกัมพูชานะครับก่อน ทางที่จะขึ้น อุทยานแห่งชาติ ปราสาทเขาพระวิหารนะครับ สังเกตได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ชาวบ้านก็ ทำบังเกอร์ครับ ทำหลุมหลบภัยกันแล้วนะครับนี่คือเตรียมความพร้อมนะครับ ตรงนี้อยู่หน้าบ้านนะครับ ถนนใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ขับรถไปเรื่อยนะครับ จะพาทุกท่านไปดูทางขึ้น ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารกันนะครับ เส้นทางนะครับของหมู่บ้านตรงนี้นะครับ จะไป ขึ้นเขาพระวิหารนะครับ ขึ้น อุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ใช้เวลา เดินทางประมาณ 3 นาทีนะครับ เพราะว่า อยู่ติดกันนะครับ ประมาณ 3-4 โลนะครับ 3-4 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับสามแยกตรงนี้นะครับ เลี้ยว ซ้ายนะครับ จะไปอำเภอน้ำยืนนะครับ ไปช่องบกนะครับ ตรงที่เกิดปัญหาข้อพิพาทนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับ ขึ้นไป ขับรถไปดู ทางขึ้นเขาพระวิหารก่อนครับ ทางขึ้นที่ทำการอุทยานนะครับ เขาพระวิหารนะครับ บรรยากาศครับสองข้างทางนะครับ ระหว่าง ในหมู่บ้านสลอนนะครับ ที่จะขึ้นไป ที่ทำการอุทยานนะครับ นี่ก็ ตอนนี้ก็ปกตินะครับ ชาวบ้านก็ ใช้ชีวิตกันปกตินะครับ แต่ก็จากการสอบถามชาวบ้านนะครับ ก็ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่า ทุกอย่างนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับ อย่างเช่นมีการทำหลุม บังเกอร์หลบภัยนะครับทำบังเกอร์หน้าบ้านตัวเองหรือหลังบ้านตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเส้นทางนะครับ จากหมู่บ้านภูมิสลอนนะครับ จะ ขึ้นไป ที่อุทยาน แห่งชาติเขาพระวิหารนะครับผามออีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะผ่านโรงเรียน กันทรลักษณ์วิทยานะครับ2นะครับที่ เมื่อปี 54 นะครับโดน ระเบิดลงนะครับที่อาคารเรียนนะครับ จากหน้าโรงเรียนนะครับไป ใช้ระยะเวลาประมาณสัก ไม่ถึง นาทีนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับห่างกันก็ประมาณสักกิโลนะครับโลกว่าเท่านั้นนะครับ โล2โลไม่เกินนี้นะครับ บรรยากาศเงียบเหงามากนะครับก็มีส่วนมากก็ มีรถทหารนะครับ ขึ้นลงนะครับ ปกติเส้นทางนี้นะครับจะมี นักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงประจำนะครับรถลานะครับขวักไขว่นะครับ แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับก็ ไม่ค่อยมีรถนะครับ เนื่องจากว่าที่ทำการนะครับทางขึ้นนะครับไม่อนุญาตนะครับ ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปนะครับเพราะว่าได้มีการปิด อุทยานนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศสองข้างทางครับร่มรื่นเขียวขจีนะครับเหมาะสำหรับท่องเที่ยวอย่างมากนะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ด้านหน้านะครับก็ จะเป็น ด่าน เก็บ ค่าธรรมเนียมนะครับ เข้าชมอุทยานนะครับแต่ว่า เจ้าที่แจ้งว่า อุทยานปิดนะครับเราก็เลยกลับนะครับตรงนี้นะครับ เราก็เลย พาท่านผู้ชมนะครับ กลับมา เพื่อจะไปดู เส้นทางยุทธศาสตร์นะครับหรือเส้นทางเลียบชายแดนนะครับ จากบ้านภูมิซรอลนะครับไปที่อำเภอ ขุนหาญของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 30-40 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเส้นทางตรงนี้นะครับมีหมู่บ้าน หลายหมู่บ้านด้วยกันนะครับที่ อยู่ ติดชายแดนนะครับอย่างเช่นโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะครับขออภัยนะครับที่เอ่ยนามนะครับเป็นโรงเรียน หนึ่งนะครับในที่ติดชายแดนนะครับ มีการทำบังเกอร์หลุมหลบภัย นะครับเพื่อ ความปลอดภัยนะครับ safety ไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะครับและคุณครูนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับเดินเข้าไปดู หลุมหลบภัยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีการทำความสะอาดแล้วก็มีการเสริม นะครับให้แข็งแรงนะครับ ตรงนี้คือ เตรียมความพร้อมนะครับ 100% แล้วนะครับ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ หรือ มีการต่อสู้กันนะครับ ก็นักเรียนและก็คณะครูนะครับ ก็จะได้ เข้าบังเกอร์นะครับ เข้าหลุมหลบภัย เพื่อ ความปลอดภัยนะครับของทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มันคงแข็งแรงนะครับ หลุมหลบภัยนะครับ บังเกอร์นะครับ แต่ละโรงเรียนนะครับ แต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็มีการทำ หลุมหลบภัยนะครับ มีการซ่อมแซมหรือทำขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนที่ เราไปถ่ายทำนะครับ ก็มีชาวบ้านนะครับ ก็มาขน พวกล้อรถยนต์นะครับ เพื่อจะไปทำหลุมหลบภัยกันนะครับ มาช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับ ร่วมมือกันนะครับ นี่นะครับคือบังเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราก็นะครับจะเดินทางต่อไปนะครับเรื่อยๆนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับรีวิวนะครับ
เส้นทางนี้นะครับก็คือเส้นทางยุทธศาสตร์ครับ
เส้นทางยุทธศาสตร์นะครับเป็นเส้นทาง เลียบ
จาก
ตะเข็บชายแดนนะครับ
บ้านภูมิสลอนนะครับ จะไปอำเภอขุนหาญครับ
ซึ่ง จะมีเทือกเขาพนมดงรักนะครับกั้นนะครับห่างจากหมู่บ้านนะครับตรงนี้ก็ประมาณสัก
ซึ่งเป็นทาง เลียบชายแดนนะครับ
4-5 โลนะครับไม่เกิน 7-8 โล 10 โลนะครับ ก็จะมีเทือกเขานะครับ อันตรายมากนะครับ เพราะว่าถ้าเขมรเขา ยิงนะครับ มาจริงๆนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ
ก็จะ
ขับรถเลาะไปเรื่อยๆนะครับ
ส่งผลกระทบกับชาวบ้าน แนวตะเข็บชายแดนเป็นอย่างมากนะครับ
ไปดูเส้น
ตอนนี้นะครับก็เลยพาทุกท่านนะครับรีวิวนะครับ
ทาง ติดชายแดนนี้นะครับว่า
มาดู
จะเป็นอย่างไรนะครับ
หมู่บ้าน ที่ติดกับชายแดนนะครับ เส้นทางระหว่าง กันทรลักษ์นะครับ ถึง อำเภอขุนหาญนะครับ จากบ้านภูมิสลอนนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่ใกล้ ชายแดนที่สุดนะครับ ที่เกิดเหตุเมื่อ
ฝั่งซ้ายมือนะครับ อีกประมาณ
มีการยิงกันนะครับสมัยนั้นนะครับ
สัก10 กิโลหรือไม่ถึงประมาณนี้ก็น่าจะเป็นฝั่งเขตชายแดนแล้วนะครับ ประเทศเขมรแล้วนะครับ
สองข้างทางก็ เขียวชอุ่มนะครับ ธรรมชาตินะครับ นานๆนะครับจะมีรถผ่านมานะครับ เส้นทางบ้านเรานะครับ ดีมากนะครับ ขับขี่ปลอดภัยสะดวกนะครับ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะครับ เส้นทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ตรงไปก็ เป็นอำเภอขุนหาญนะครับ ตรงนี้บ้านนี้นะครับก็คือต่อไปครับเป็นบ้านคำเจริญหมู่ 19 ตำบลบักดองนะครับ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเข้าเขตอำเภอขุนหาญแล้วนะครับ สองข้างทางนะครับก็จะปลูกทุเรียนนะครับเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็มียางพารานะครับ อีก4 กิโลนะครับก็จะถึงอำเภอขุนหาญแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับจะเป็นเทือกเขาพนมดงรักนะครับ
ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ
เป็นเส้น
ที่มองเห็นนะครับก็คือเป็นทิวเขาเทือกเขาพนมดงรักนะครับเป็นเทือกเขาที่กั้นกลางระหว่างไทย
แบ่งเขตนะครับแดน ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชานะครับ ที่ตำบลบักดองนะครับ
ชายแดนไทยกัมพูชานะครับสองข้างทางนะครับก็จะมีชาวบ้านนะครับปลูกตรงนี้ครับปลูก ทุเรียนนะครับน่าจะประมาณสักปีครึ่งๆหรือประมาณเกือบ2 ปีได้นะครับ บรรยากาศข้างทางนะครับถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับ เขานะครับนี่ก็ ติดชายแดนนะครับ พี่น้องชาวไทยของเราอำเภอชาวอำเภอขุนหาญครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อากาศดีมาก ตอนนี้เรา มาถึงแยกบ้านสำโรงเกียรติแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้า เส้นอำเภอขุนหาญนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ